ครับตอนนี้นะครับมาถึงที่วินพแลนด์แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ 11 โมงกว่า นะที่นี่ก็คือเราเสีย 1,000 เศษๆนะครับ แล้วก็เล่นได้ทุกอย่างเลยนะ อันนี้เรากำลังเดินไปโอ้ยนี่คนก็กรี๊ดกราดกันหมดนะ โอ้โหไม่ไหวอ่ะข้างบนนู้น ที่นี่เราข้ามมาจากฝั่งยาจางด้วยกระเช้านะครับ แล้วก็พอมาถึงที่นี่เนี่ยก็จะมีเครื่องเล่นต่างๆโอ้เยอะมากครับมีทั้งเครื่องเล่นแล้วเนี่ยฮะอันนี้ไม่ไหวครับ บีมเลยมั้ย ไม่เอาเหรอเจ๊หนึ่งเอาไหมอันนี้ ช่วงนี้มันจะเป็นเวลานี้จะมีโชว์ นะฮะ วินพแลนด์นี่ก็เหมือนสวนสนุกครับแต่ใหญ่มากนะครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็นสถานที่ที่นักธุรกิจของชาวเวียดนามเนี่ย น่าจะชื่อวินเพอร์เนี่ยนะฮะ แล้วเขาก็สร้าง อาณาจักรเป็นสวนสนุกติดทะเลนะครับมันเหมือนเป็นเกาะนะเราต้องข้ามมานะครับ แล้วก็มี สิ่งต่างๆอยู่นี้มากมายเลยครับเป็นทั้งโชว์มีทั้งอควาเรียมมีทั้งการแสดงโชว์สัตว์ต่างๆนะคือพูดง่ายว่าเข้ามานี่ทั้งวันเนี่ยอยู่ ตั้งแต่เช้านะจนถึงดึกกลับได้เลยครับ นะ บนนี้จะไม่มีที่พักไม่มีโรงแรมนะ ใครจะมาที่นี่ก็ซื้อตั๋วอยู่ที่ประมาณ 1,100 โดยประมาณ นะครับ 1,100 บาทก็เที่ยวทั้งวันครับ ไหวไหมครับ เดี๋ยวเราจะแรกนี่คืออะไรบีมอันนี้อะไร อ่ะไปลง โอ้ยคนที่นี่เยอะมากเลยนะครับ คือถ้าเรามาสายหน่อยเนี่ยก็จะ รอนาน มันเป็นอาณาจักรอย่างหนึ่งเนี่ยเป็นอาณาจักรแห่งความสนุกนะครับ ครับผมมากัน5 คนนะเราก็เสียไป800,000 กว่านะ800,000 กว่าดอง นะครับ ก็ตกแล้วคนละ1,000 กว่าบาท ตอนนี้เราลงไปต่ำๆเลยเพราะมันเหมือนกับที่นี่มันก็เหมือนกับมีเป็นภูเขาเล็กๆนะแล้วเขาก็สร้างให้มันมี step ที่แตกต่างกันก็ออกมาแนวเหมือนสวนสนุกของ ดิสนีย์แลนด์ทำนองนี้นี่มีโชว์โหนั่นลงคนเดียวเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นการแสดงโชว์แล้วก็มีแสงสีเสียงนะครับ มีแสงสีเสียงมีน้ำ ผมเห็นสลิงมาจากนู่นไกลๆนะแต่ผมไม่น่าเล่นนะกลัว ใครที่จะมาที่นี่นะฮะก็ ไม่มีบินตรงนะไม่มีบินตรงมาที่ยาจางนะครับ ก็บินไปลงที่ดาลัดก่อนแล้วก็นั่งรถมาใช้เวลาประมาณ4 ชั่วโมงจากดาลัดมายาจางครับ แล้วมายาจางนี่ก็บรรยากาศคล้ายๆพัทยาแต่รู้สึกจะแบบมัน สงบกว่านิดหน่อยนะนี่ครับโอ้ อลังการงานสร้างเลยครับ
กองพิทักษ์กองพิทักษ์
อ๋อนี่กรพิทักษ์เหรอเอาย้ายมาอยู่นี่เหรอ นี่ครับ ที่นี่มีเยอะแยะไปหมดเลยครับแล้วแต่เราจะเลือกเขาจะมีโปรแกรมให้เราเลือกเอานะว่าจะไปเล่นตรงไหนก่อนบางคนก็มาเสร็จก็เล่นสวนสนุกก่อนเลย นะแต่ถ้าเวลาตรงๆกับที่จะมีโชว์นะทุกคนก็จะไปดูโชว์กันก่อน ก็มีหมดเลยฮะทั้งชาวยุโรปชาวเอเชีย แม้แต่คนเวียดนามเองก็มานะครับ คนเวียดนามที่บางทีเดินทางมาจาก โฮจิมินห์มาจากฮานอย นะก็เดินทางมาเที่ยวที่นี่ถือเป็นสวนสนุก แห่งใหม่นะ เขาเปิดทำการมาได้ไม่นานนะครับประมาณ 2-3 ปี
Zipline ไหม
มีอะไรนะ
Zipline คนที่โหนลงมา
โอ้โหเล่นแบบเหมือนที่พัทยาปาร์คนะโหนสลิงลงมาเลยนะครับ อันนี้ก็แบบเด็กๆเล่นตรงนี้ คือใครมีลูกเล็กๆเนี่ยพามาเที่ยวได้ นะ
ดีมนำต่อที่เที่ยวรอถ่าย zipline
ไม่ค่อยตัวนะ
คนมันโหนลงมาอย่างนี้
อ๋อมีสลิงเนี่ย
เอ้ยอยู่ไหนแล้ว